ดูความซน อย่าไปเล่น กำลังซนค่ะ อย่างว่าเนาะเขาเป็นแมวจรทุกคนเนาะ เขาก็ต้องมีแบบ สกปรกบ้างแต่ดิฉันก็ฉีดยานะคะ ไอตัวเล็กนั่นก็อาบน้ำแห้งให้นะคะ สำหรับแมว นะคะ เช็ดหูให้แล้วนะคะเช็ดหูให้แล้ว เช็ดหูแล้วแล้วก็ฉีดน้ำหอมให้แล้วฉีดน้ำหอมแล้วก็อาบน้ำแห้งให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นของเก่าของพี่ไทเกอร์